หลังจากที่ เราใส่กล่องกล่อง เอ พี ไอ Teensing ไปก็คือแบบอยากได้บ้างก็เลยแบบโทรหาช่างนัดเลยอะ พี่ เอ พี ไอ หน่อยได้ไหมอะหลังจากวันนั้นประมาณน่าจะสองวันนะทุกคนนะเขาก็เลยแบบจัดมาเดินทางมาบ้านเราเลยเพื่อมาจูน เอ พี ไอ โดยเฉพาะนะดิมาพามาดู นี่ผมเป็นกล่อง เอ พี ไอ remap นะผมรอบ เก้าพันสี่ร้อย แล้วก็เดินกระแทกนะทุกคน พี่แอคหรือเปล่าน้องๆดูดิ เอาแล้วว่ะเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วว่ะ โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมเพราะว่าผมอีกแล้วนะผมฟลุ๊คซิ่งนะเออหลังจากที่ เราใส่กล่อง remap ทีนซิ่งอ่ะกล่อง เอ พี ไอ ทีนซิ่งไปก็คือแบบอยากได้บ้างก็เลยแบบโทรหาช่างนัดเลยอ่ะ พี่ เอ พี ไอ หน่อยได้ไหมอ่ะคือหลังจากวันนั้นประมาณน่าจะสองวันนะทุกคนนะเขาก็เลยแบบจัดมาเดินทางมาบ้านเราเลยเพื่อมาจูน เอ พี ไอ โดยเฉพาะนะแต่ว่ากูลบคลิปทิ้งนะ
อืมคลิปจูน
ใช่คลิปจูนลบทิ้งแต่ว่ามีคลิปนี้อยู่เดี๋ยวเปิดให้ดู นั่นแหละคลิปนั้นเลย ก็คือเดี๋ยววันนี้มาเปิดคลิปนิดหน่อยแล้วก็ตัดไปดูที่เอออย่างวะ
เทรถเทรถ
เทสรถนะเออดีมาพามาดู
ได้
พา ดูไอ้นี่ทุกคนนะนี่ผมเป็นกล่อง เอ พี ไอ เออจริงๆแล้วมันเป็นกล่องเดิมนะทุกคนนะ ใส่เคสนะทุกคนนะเป็นเคสใช่
ใส่เกียร์พีไอ
เอ พี ไอ เป็น remap นะผมรอบ เก้าพันสี่ร้อย เก้าพันสี่ร้อย แล้วก็เดินกระแทกนะทุกคนเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงกันแล้วก็ ไปดูที่ test เลยเออ แบตอ่อนไว้เฮีย มันจะติดหรือเปล่านี่ นี่ไหม ฟังดิ ก็คือแบบพี่แอคหรือเปล่าน้องๆดูดิ นี่ นี่นี่ยังยังเครื่องไม่ร้อนนะเดี๋ยวคือเบิ้ลไม่ได้แล้วเบิ้ลดับเลยเนี่ย
เพราะว่าต้องรอเครื่องร้อนก่อนเพื่อมัน
ใช่ โอเคเดี๋ยวตัดไปดูที่ test เลยไป
โอเคครับผมก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปของผมนะผมก็มี add ไลน์ดีๆมาแนะนำก็คือ แอท เอ็ม เอ็ม แปด แปด โก นะครับผมเว็บนี้นะผมการเงินมั่นคงปลอดภัยนะทุกคนเว็บนี้เปิดมาเป็นเวลา สิบ ปีนะทุกคนสมัครขั้นต่ำแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้น สมัคร สามร้อย บาทรับฟรี ห้าสิบ บาท สมัคร ห้าร้อย บาทรับฟรี หนึ่งร้อย บาทไปเลย แล้วก็ยังไม่หมดเงินที่ใช้สมัครเป็นเงินในการเล่นทั้งหมดนะทุกคนนะก็อย่าลืมแอดเข้าไปเลยที่ แอท เอ็ม เอ็ม แปด แปด โก นะทุกคนนะ ไป
ก็โอเคครับหลังจากที่เราได้จูนกันไปเมื่อวานนี้นะผมเออวันนี้เราก็ มาเออที่ test racing อีกแล้วนะทุกคนนะเป็นบรรยากาศที่สวยมากเลยนะกับ นายทีนซิ่งนะผมตอนนี้ตัวขับปวดเยี่ยวนะอาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะทุกคนนะ ตัวขับปวดเยี่ยว ตัวขับปวดเยี่ยว ใช่ ดูดิอันนี้คือรถเราเองนะ ว้าวเดี๋ยวดูรถทีนซิ่งนะทุกคนนะ หยอกหยอกหยอก โอเค ไป เลยกันที่ test racing โอเคเรา remap เอ พี ไอ มาเมื่อวานนี้เป็นรอบน่าจะ เก้าพัน นะทุกคนนะ เก้าพัน เก้าพันสี่ นะ แล้วก็ตัดด้วยที่เราลองกันแต่วันนี้มาลองให้ดูกัน หลังจากที่เราจูน เอ พี ไอ ใหม่แล้ว อันนั้นคลิปที่แล้วเป็นการเอากล่องทีนซิ่งมาใส่นะเป็น เอ พี ไอ ทีนซิ่งแต่ว่าคลิปนี้เราเป็น เอ พี ไอ ของเราเองเลยนะทุกคนนะเออ ใช่ แอคหรือเปล่าเนี่ย ก็คือได้เอามางานจูนใส่คันนี้แล้วทุกคนนะเออ เป็นรอบ เก้าพัน นะทุกคนนะมาดูกันว่ามันจะแรงหรือเปล่า ถ้า จี พี เอส เปิดได้ก็น่าจะสุดยอดอยู่ เปิดติดหรือว่า จี พี เอส ตอนนี้ว่าขออนุญาตดู จี พี เอส อยากรู้ด้วยแหละมันเป็นยังไง โอเคตอนนี้เราเปิด จี พี เอส แล้วเดี๋ยวจะขึ้นให้ทุกคนดูกันนะถ้ามันขึ้นได้อะถ้ามันไม่ค้างอะไรก่อนนะเออ เราจัดเลยไหมล่ะ ตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวจะเพิ่งเล่นมาก <laughs> ปีมันห้อยหน่อยว่ะ เอาว่ะตีซิ่งไปแล้วว่ะ ทำไมเราไม่ขึ้นนะทุกคนมันขาดตอนเราเอาไปวิไล yes เท่ อย่างเท่เลยครับพี่ชาย เอาว่ะเอาว่ะ น้ำมันก็จะออกหนาๆนะทุกคนนะเออ ฮะ เออห้อยจริง เออด้านสิบห้าห้อยหน่อยเฮ้ย เอาแล้วว่ะเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วว่ะ
น้ำมันจะหมดนะเนี่ยทุกคน มีแรงขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะเราค่อยดูอ่ะ ตัดตัดตัดน้ำมันกูจะหมดไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย <laughs> มาแล้วไม่เติมน้ำมันด้วยคนเราหรือ ช่าง กูขี่ได้ไงวะเนี่ย เออ <laughs> จบแล้ว ฮะ ไปทางกลับนี่แหละว่ามันขี่หลายวันแล้วอันนี้น่าจะหมดแล้ว เออ ใช่ เดี๋ยว จี พี เอส ขึ้นเท่าไหร่ก็รู้อ่ะเออแค่นี้แหละ ใช่เปิดอยู่แล้วรถแต่รถมึงอ่ะรถมึงอ่ะ รถรถมึงเมื่อกี้เนี้ย กูสู้ไม่ได้ ใช่ น่าจะแรงเกิน ใช่ ไป เอาอีกสักรอบหนึ่งทุกคนแล้วก็จากลากันเลย มาแล้วมา มันไม่ใช่เหรอทุกคนนะอ่า มาแล้วมาแล้ว ตัดตัด ตัดไป ผมไม่รู้ว่าจะ จี พี เอส เท่าไหร่นี่แหละทุกคนประเด็นน่ะ <laughs> เดี๋ยวออกตัวให้ดูออกตัวให้ดูเออ เอ้ย ออกตัวออกตัว ฮะ อ๋อถึงจะเดินเหรอมันถึงจะเดินเหรอ ออกตัวก่อน ออกตัว อ๋อตัว เอ พี ไอ จะเป็นยังไงวะ ตั้งเอาข้างเดียวก่อนเอาข้างเดียวเดี๋ยวค่อยไปถ่ายคลิปมึง เอาข้างหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปถ่ายคลิปมึง อุ้ยเหี้ย เอ้ยมันคือปัดอย่างนั้นวะ น่าจะใช่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เกือบตาย ไหนวะ โอ้ยนี่น่าจะพอดี เออ ได้แล้วป่ะออกตัวดีอยู่แต่น่าจะยางมันน่าจะน่าสัมผัสเยอะไปหน่อย <laughs> เกือบตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาดินที่แป๊บนึง โอเค น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้แหละมั้งคลิป กี่โมงแล้วเนี่ย แป๊บนึง เกือบตายทุกคนเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวไปหาที่ที่นึง เป็นยังไง มันออกเป็นยังไงเมื่อกี้เนี้ย เต็ม ไม่รู้อ่ะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย จี พี เอส ขึ้นเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูกันนะผมว่ามันเป็นยังไงอ่ะเออไป
Your body's bullet.